สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูว่าคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสเขาทำงานอะไร มีรายได้เท่าไหร่ เริ่มต้นจากตัวเราก่อนเลยนะคะ เจ้าภาพเราทำ YouTube หลายคนคิดว่าทำ YouTube เราไม่ได้ตังค์จริงๆแล้วมันได้ตังค์นะคะ ถ้าเกิดคุณเข้า 2 หลักเกณฑ์นี้ก็คือ 1. มีผู้ติดตามเกินกว่า 1,000 คน 2. มียอดรับชมเกิน 4,000 ชั่วโมงภายใน 12 เดือน คุณก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ค่ะ ท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ้า YouTube เนี่ยเขาเอาตังค์ที่ไหนมาให้ล่ะ เพราะว่า ตอนฉันเข้ามาดู YouTube เนี่ยฉันก็ดูฟรีๆนะฉันไม่ได้เสียตังค์อ่ะ มันก็เหมือนกับเวลาคุณดูทีวีอะค่ะ ช่อง 3579 เนี่ย คุณดูทีวีคุณก็ดูฟรี แล้วดาราที่เขาแสดงละครอะใครจ่ายตังค่าแสดงละคร นั่นก็คือโฆษณาที่คั่นระหว่างละคร ฉันใดก็ฉันนั้น โฆษณาใน YouTube ที่คุณเห็นแล้วพร้อมจะนับถอยหลัง 5 4 3 2 ตรงนั้นนั่นแหละค่ะ เป็นรายได้ของคนที่ทำช่อง YouTube นะคะและช่องผักบุ้งเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ บอกตามตรงเลยว่าปีนี้นี่ 2023 เนี่ยรายได้คือขี้หดตดหาย <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วได้ประมาณเดือนละ 25,000 ถึง 30,000 บาท แต่ปีที่แล้ว 2022 เนี่ยเฉลี่ยนะคะทุกๆเดือนเนี่ยจะได้ประมาณ 30,000 ก็ช่วยไม่ได้ก็ขี้เกียจลงคลิปเองเนาะ แล้วก็ช่องทางการสร้างรายได้ของเราก็คือมีสปอนเซอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จะเอามาลงโฆษณาในช่อง YouTube หรือว่าเป็นผู้สนับสนุนรายบุคคลนะคะ นั่นก็คือท่านผู้ชมผู้มีจิตศรัทธา โอนเงินสนับสนุนช่องผักบุ้งค่ะ อย่างคลิปนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีช่องผักบุ้งนะคะ ร้านเสื้อสูทดีว่าเดว่าร้านนี้เป็นร้านสูทผู้หญิงค่ะเป็นสูททันสมัยใส่แล้วไม่ดูเชย มีหลายทรง มีหลายสี มีทั้งเป็นแบบกางเกงกระโปรงนะคะ ดิฉันก็เข้าไปส่อง Facebook แล้วคือราคาดีอะชุดสูทอะราคา1,000 2,000อะ และช่องทางรายได้ของเราอีกช่องทางหนึ่งก็คือทำงานร้านอาหารค่ะ เราจะได้ค่าแรงเป็นรายชั่วโมงนะคะ ตีเป็นเงินไทยชั่วโมงละ 430 บาทค่ะ พาท่านผู้ชมไปเข้าครัวด้วยกันค่ะ
รับบทเป็นซังกุงห้องเครื่องที่ร้านอาหารเกาหลีที่ฝรั่งเศสค่ะ วันนี้พอไปถึงร้านเนี่ยรถส่งของเขาก็เอาวัตถุดิบมาส่งนะคะ เราก็จะต้องจัดเรียงเข้าใส่ในตู้เย็นค่ะ ซึ่งการใส่เนี่ยก็ไม่ใช่สักแต่ว่าใส่ใส่หลับหูหลับตาใส่นะคะ เราจะต้องดูวันที่ด้วยค่ะ อันไหนที่มันหมดอายุก่อนก็เอาออกมาไว้ข้างหน้าค่ะ อันไหนที่มันหมดอายุที่หลังก็เอาไว้ท้ายๆของตู้เย็นค่ะ ที่ฝรั่งเศสทุกร้านอาหารมีกฎว่าจะต้องจดอุณหภูมิตู้เย็นทุกวันค่ะ เพราะถ้าตู้เย็นไม่เย็นพออาหารข้างในก็เน่า แต่ถ้าเย็นเกินไปก็แข็งเป็นห้องดับจิตเลยค่ะ จากนั้นเราก็เช็ควัตถุดิบในตู้เย็นค่ะ ว่าขาดอะไร มีผักอะไรที่เราจะต้องหั่น มีเนื้อสัตว์อะไรที่เราจะต้องเอาไปปรุงไหม เพื่อให้พร้อมต่อการเสิร์ฟลูกค้ามื้อเที่ยงค่ะ มีท่านผู้ชมเห็นบีบิมบับแล้วทักว่า อุ๊ย ผักบุ้งหั่นแครอทสวยจังเลย เท่ากันเป๊ะ ความลับของนางฟ้าคือใช้เครื่องสไลด์ค่ะ ทาดา คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะอยู่แล้ว
กินข้าวค่ะ ในระหว่างกินก็จะมีแบบสายเรียกเข้านะคะ ลูกค้าจองโต๊ะค่ะ วันนี้นะคะกินข้าวกับ โอปป้ามินค่ะ
อ่ะ เพลงมา
君の虜になってしまえ
วันนี้กินข้าวยำเกาอะไรคะนักเรียน ขึ้นต้นด้วยหอหีบ เกาหลี มีไข่ อะโวคาโด แตงกวา ซูกินี่ ราดด้วยซอสโคชูจังค่ะ เป็นพริกเผาเกาหลีค่ะ คราวที่แล้วเราทะเลาะกับไอติมค่ะ คราวนี้เราเอาที่ตักไอติมจุ่มน้ำอุ่น แล้วก็ตักไอติมรอไว้เลย ตอนที่มีเวลาว่างๆค่ะ ถ้าไม่สำเร็จนี่ว่าจะถอดปลั๊กตู้ไอติมแล้วนะ <laughs> ที่ฝรั่งเศสถ้าเกิดคุณมากินข้าวเนื่องในวันเกิดเนี่ย คุณสามารถบอกพนักงานเสิร์ฟได้นะคะ ว่าสั่งของหวานให้ปักเทียนวันเกิดมาด้วยค่ะ ทุกร้านอาหารมีเทียนวันเกิดให้นะคะ ถ้าเกิดร้านไหนมีพนักงานหลายคน เขาก็จะมาร่วมร้องเพลงให้ที่โต๊ะเจ้าภาพค่ะ ทีนี้ของหวานเป็นไอติม ก็ปักเทียนลงบนไอติมไปเลยสิจ๊ะ แข็งดีนัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
ก็เลิกงานแล้วค่ะ วันนี้ลูกค้าน้อยมาก จนเชฟบอกว่าโบเธอไปบอกลูกค้าใช่ไหมว่าไม่ต้องมา <laughs> ตอนนี้กำลังกลับบ้านกับน้องเบนนะคะ เบน
Wow.
you prefer work in the day or in the night?
In the night.
In the night.
Yeah. <laughs>
อ่ะ ปุกกัว
Yeah, I love hard work.
อ่า hard work.
<laughs> Yeah.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่บ้านน้องคนไทยคนหนึ่ง สังเกตได้มีหม้อหุงข้าวและข้าวสวยตาหงทองนะคะ ค่ะสาวไทย อยู่บ้านเลี้ยงลูก ทำกับข้าวให้สามีทำความสะอาดบ้าน แล้วก็มีอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องฟางค่ะ
น้องฟาง น้องฟางอยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีแล้วคะ
อยู่มา8 จะ 9 ปีแล้วค่ะ
ไหนขายอะไรมาอวดสิ
อันวันนี้คือมีพัสดุมาส่ง
คือเราเอาสินค้านำเข้าจากไทยมาขายที่ฝรั่งเศส
ใช่ ค่ะ
อือหือ เอ้ยยี่ห้อเนี้ยที่ไออภิสดาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ไออภิสดาเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะเป็น Eve Oil ที่ใช้ทาท้องกันผิวแตกลาย
นะ เออพี่มีแผนว่าจะซื้ออยู่แต่ดูเนี่ยไอซ์เขาเพิ่งคลอดลูกก็จะดูว่าแบบมันได้ผลจริงหรือเปล่าคือตอนนี้พี่เชื่อ50 50 50 เชื่อเพราะว่าเป็นไอซ์อีก50ก็คือเดี๋ยวรอดูผลว่าเนี่ยนางคลอดลูกแล้วท้องนางจะไม่แตกจริงหรือเปล่า
อืม ได้ ได้เลยค่ะ
อ่ะแล้วอันนี้อะไรจ๊ะสบู่เหรอ
ก็ อันนี้ก็จะเป็นสบู่ช่วยลดเป็นสิวที่หลังตามตัวหรืออะไรเงี้ยพวกสิวฮอร์โมนที่ขึ้นตามหน้าอกอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกันแดด
เออพี่อยากรู้ครีมกันแดดอ่ะมันดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไงเพราะว่าครีมกันแดดในตลาดมันมีเยอะมากไหน
อ่ะตัวนี้ก็คือมันจะช่วยปกป้องในแสงสีฟ้า
อืมแสงสีฟ้าจากคอมเออ
เพราะว่า ถ้าเป็นกันแดดตัวอื่นเนี่ยที่เคยใช้มานะคะก็เวลาทาไปแล้วคือเวลาเราออกไปแบบไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยหน้ามันจะมันใช่มันจะ
เออหน้าไหลหน้าสังขยา
เยิ้ม
เออ
<laughs> แต่ตัวนี้ก็คือไม่เยิ้ม
แล้วเนี่ยน้องฟางขายคือจัดส่งในฝรั่งเศสหรืออะไรยังไงคะ
อันนี้ก็จะส่งในฝรั่งเศสแล้วก็ในยุโรปด้วยถ้าที่ไทยสนใจสั่งกับหนูได้แล้วแต่จะมีที่มีแม่ที
อืม อ๋อ
มส่งให้ที่ไทยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสั่งที่ไทยเนี่ยกับน้องฟางเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเขาจะส่งมาจากฝรั่งเศสฉันจะโดนค่าส่งเท่าไห่ร่
ใช อันนี้ก็สั่งกับหนูได้
อืม
แต่ก็จะมีแม่ทีมที่ไทยส่งให้
ฉันสนใจสบู่เดี๋ยวฉันจะเอฟสบู่
นี่ก็จะเป็นเจลแต้มสิว
อืม
สิวยุบไว จะเป็นครีมเจลอีฟค่ะ
Brightening Cream Gel อืม
ช่วยลดจุดด่างดำจากสิว แล้วก็ฝ้ากระได้ด้วย
อืม
ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส
อืมอืมที่ฝรั่งเศสอ่ะไม่ค่อยขายครีมขาวครีมกระจ่างใส
ใช่ ใช่
เน้นจะเน้นชุ่มชื้นเออ
ตัวนี้นะคะ อีกตัวคือขายดีมากๆเลย เป็นเซรั่มรกม้า
รกม้า
ใช่ ก็คือช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหน้ากระจ่างใส
อืม วิวัฒนาการครีมสมัยนี้นะจ๊ะใช้รกม้า ฉันรู้จักแต่รกเด็กกุมารทอง <laughs> ภารกิจต่อไปนะจ๊ะหนูฟางก็จะเก็บของเข้าสต็อกค่ะ
หนูจะขายพวกนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นไฟเบอร์ แล้วก็พวกอาหารเสริม
เอออันนี้พี่เคยกิน
ใช่ อันนี้ตัวใหม่
อร่อยดีนะ
ก็คือทานง่ายไม่คาวไม่อะไร
เออ
อันนี้ตัวใหม่ก็จะเพิ่ม พรีไบโอติก โปรไบโอติก และโพสไบโอติก ก็
อันเนี้ยใครกินขอบอกว่าอย่าออกจากบ้านนะ <laughs> แบบว่าให้ดูวันที่ให้กินวันที่เราไม่ออกจากบ้านอ่ะเออจะสบายใจสุดอันเนี้ยอร่อยจริงอร่อยจริงแล้วก็ขับถ่ายจ่ริง
ใช ใช่ เป็นบูทเบิร์น
อันนี้เป็นอะไรเป็น burn
ใช่ เวลาออกกำลังกายหรือว่าจะคุมหิว ใครที่กินจุกจิกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ช่วยได้นะคะ ค่ะ
แต่ก่อนแม่ค้าน้ำหนักเท่าไหร่
โอ้โห เมื่อก่อนหลังคลอดประมาณ56 แล้วตอนที่มากินเนี่ย ก็คือก็ลดลงมาเยอะมาก อยู่ที่ 49 กิโลค่ะตอนนี้
อืมน้ำหนักในฝันพี่เลย 49
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น คอลลาเจน
อืม
คอลลาเจนก็จะช่วย
เอออันนี้พี่ก็เคยกินอร่อยเหมือนกินน้ำผลไม้
เหมือนกับน้ำผลไม้
คอลลาเจนอะเราเคยกินแต่เราไม่สามารถตอบได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะเพราะว่าเรากินแค่ซองเดียว
<laughs> แต่ว่าแถมมาก็กินเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่ได้ซื้อเพิ่ม น้องฟางมีงานถัก งานรับตัดแขนตัดขา แก้ผ้า <laughs> อุ้ยนี่มีอะไรจะอวด โบลักสีฟ้าของน้องผักบุ้ง อันนี้น้องฟางเป็นคนทำให้นะคะ คือเราเอากางเกงไปให้น้องฟางตัดขา แล้วเราก็ขี้งกกันเสียดาย บอกว่าแบบไม่อยากทิ้งผ้า ก็เลยเนี่ยทำเป็นโบให้นะคะ น่ารักน่ารัก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานเย็บปักถักร้อยของน้องฟางกันนะคะ ทำบิกินี่ ทำเสื้อสายเดี่ยว ดูสิแบบว่า งานถักนะจ๊ะ ถักมือล้วนๆเลยนะเนี่ย ตัวหนึ่งนี่ใช้เวลาทำกี่วัน
มันแล้วแต่ลายอะค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือประมาณ2วัน อันนี้เป็นผ้าพันคอถักให้ลูกใส่ไปโรงเรียน
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือเพิ่งเสร็จสดๆเลยเนี่ยสองตัวเนี้ย
นางมีสมาธิมากเลยนะ เราเคยลองหัดถัก knitting ดูอะ โอ้โห แทบจะเขวี้ยงไม้ทิ้งค่ะ
ใส่คู่กางเกงยีนเนี่ย
แซ่บ ก็คือแบบถ้าอยากได้งานถักอะไร อยากได้ผ้าพันคอสีชมพูอะไรก็แบบทักมาถามน้องได้
ได้ค่ะ
ก็คือน้องจัดส่งในฝรั่งเศสในยุโรป
จัดส่งในฝรั่งเศสแล้วก็ทั่วยุโรปเลยค่ะ
น้องฟางขอช่องทางการติดต่อถ้าสนใจสั่งซื้อแบรนด์อีฟไฟเบอร์อาหารเสริมหรือว่างานถักของหนู
ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ฟางศศิประภาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีไลน์ด้วยนะคะ ใช
n_fang00
่
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้พี่มาตามติดชีวิตค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ดิฉันได้นำพากายหยาบมาที่บาร์ซูชิค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเจอกับน้องน้ำมนต์คนสวย ไปคุยกับน้องกันนะคะว่าน้องทำงานอะไรที่ฝรั่งเศสค่ะ
ทำซูชิ แล้วหนูก็ทำงานเสริมสวย พวกสักคิ้วต่อขนตาทำเล็บ
ซูชิที่นี่มีแต่คนไทยทำค่ะ ข้างหลังที่เราเห็นเป็นคนไทยหมดเลยค่ะ
คนไทยหมดเลยเจ้านายเป็นคนเวียดนาม แม่คนตัวเล็กๆที่สุดเชฟชูชิ ใช่
แนะนำรายการอาหารให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าบาร์ซูชิที่นี่ขายอะไรบ้าง
มาชมนะคะร้าน ใช่ ร้านก็จะมีหลากหลายแบบนะคะ
โอ้ยตายแล้วฉ่ำมาก
ใช่ อันนี้เขาจะเรียกว่ามากิที่มีสาหร่ายห่อข้างนอกจะเป็นมากิหมดเลย อันนี้แวร์ก็คือจะมีผัก
ห่อซูชิโดยไม่ใช้สาหร่าย แต่ใช้แป้งห่อเมี่ยงแทนค่ะ แล้วก็ใส่ใบสลัดลงไปด้วยนะคะ ข้างในซูชิก็มีแต่ผักค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์
อันนี้ vegetarian อันนี้คือคั้นจะมีหัวหอมโรยข้างบนนะคะ
ซูชิที่โรยด้วยหอมแดงเจียวเนี่ย คนฝรั่งเศสชอบกินมากเลยค่ะ อีกอันนึงที่ฮิตที่ฝรั่งเศสก็คือ poke bowl หรือ poke bowl ค่ะ คือเป็นซูชิที่ใส่ในถ้วยนะคะ มีข้าว มีปลาแซลมอน อะโวคาโด และร้านนี้ก็ยังมีพวกผัดก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ยากิโซบะ อันนี้ไก่ย่างซอสยากิโทริค่ะ มีซาลาเปา มีเกี๊ยวซ่าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟ
เชฟเพนนีค่ะ ข้อดีของบาร์ซูชิก็คือทำโชว์กันสดๆเลยนะคะ บางทีก็เห็นฝรั่งชอบมายืนดูค่ะ
นี่มือโปรมือเซียนจ้ะฆ่าปลาเอ้ยไม่ใช่ชำแหละปลา
นี่เป็นการดึงก้างปลาแซลมอนค่ะ ใช้แหนบดึงเอานะคะ ก็จะต้องเอามือลูบไล้สัมผัสผิวของปลาแซลมอน แล้วก็จะจับเจอว่าตรงไหนที่มันขรุขระ ตรงนั้นก็เป็นก้างปลาที่มันฝังอยู่ข้างในค่ะ ก็ดึงขึ้นมา หลักการเดียวกับถอนหัวงอกยายเลยค่ะ ข้างๆกันนั้นก็เป็นน้องผู้หญิงที่กำลังสไลด์แตงกวาอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ แตงกวาที่ใส่ในซูชิค่ะ พอใช้เครื่องสไลด์แบบนี้ก็จะได้แตงกวาที่เป็นเส้นเท่ากันหมดเลยค่ะ อยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีแล้วคะ
นี่จะเข้าปีที่4แล้วจ้ะ
เปิดเงินเดือนหน่อยค่ะ ได้เดือนละเท่าไหร่คะ
40ชั่วโมงต่ออาทิตย์หนูได้รายได้1,500ใช่ไหม
อ๋อ 1,500
1,500ยูโรก็จะประมาณคูณ37ใช่ไหมเพราะว่า1ยูโรเท่ากับ37 เท่ากับ
ใช่ ค่ะ
55,500 แต่สำหรับเชฟเขามีรายได้
55,500 อันนี้รู้ราคาเชฟด้วยเหรอ
ใช่1,700
เชฟ
1,700ใช่ไหมคูณ37เข้าไปเขาก็ได้ 62,000
เออ โอ้ยอนุโมทนาสาธุ
นอกจากนี้ที่ทำงานของน้องยังให้คูปองซื้ออาหารด้วยค่ะ
นี่ ticket restaurant ก็คือวันละ7ยูโรวันละประมาณเกือบ300บาทให้เรากินข้าวเที่ยงใช่เราทำงานกี่วันเราก็จะได้ตามวันที่เราทำงาน
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะตามไปเสริมสวยกับน้องน้ำมนต์ค่ะ
จ้างานเสริมจ้า
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านของน้องน้ำมนต์คนสวยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะนางก็กำลังเลือกไซส์ขนตาอยู่นะคะ วงการขนตาเข้าแล้วออกบ่ได้โอเค
มันจะมีทรงเซ็กซี่ทรงตาหวานทรงตุ๊กตาแต่หนูต่อทรงตาหวาน
แต่พี่ว่าเราก็เซ็กซี่นะ
เซ็กซี่มันจะออกคมๆ
อ๋อ เซ็กซี่มาจาก inner อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งขนตา ข้าวของนี่ import มาจากไทยเลยปะ
ใช่ขนมาจากไทยจ้ะ
คนอื่นเขาขนปลาร้าขนมะละกอมา คนนี้ขนเล็บ ขนขนตามา
สี
มีสักคิ้ว สักขอบตา ทาเล็บ
สักปาก
สักปาก สักลายมังกรที่หลังให้พี่ได้ไหม
เพราะว่าอันนั้นมันเป็นสักยันต์ที่ไม่ใช่คิ้ว
เตียงแบบอย่างดีเลย นี่ เพิ่งรู้นะคะว่าหมอนเขาเนี่ย
อ๋อ หมอนรองหัว
มีที่เสียบอุปกรณ์ด้วย
ใช่
นี่
นี่โปมามีฟงมีไฟนะจ๊ะนี่เขามีแบบเกียรติบัตรมีประกาศนียบัตรนะว่าเขาเป็นช่างมืออาชีพ eyebrow tattoo อ๋อสักคิ้วแบบเป็นช่างสักคิ้วก่อนทำขนตานะคะเนี่ยนะคะ มาค่ะ
But things just get so crazy, living like it's hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday you'd believe me back to you. That someday you'd believe me onto you.
เสร็จแล้วนะคะขนตาค่ะเนี่ยช่อต่อเส้น
ให้มันหนากว่าธรรมชาติ
ต่อไปจ้ะ
ทำเล็บจ้ะ
ทำเล็บ นี่นะคะ ตารางสีของนาง อันนี้สวยเนาะไล่สี เนี่ยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย นี่เป็นการทาเล็บเจลนะคะ ซึ่งการเสริมสวยที่ฝรั่งเศสเนี่ยราคาจะสูงกว่าที่ไทยมากเลยค่ะ อย่างเช่นทาเล็บเจลจะอยู่ประมาณ 1,200 บาทขึ้นไปค่ะ ส่วนน้องน้ำมนต์นี่ก็จะราคา 740 บาท หรือต่อขนตาอย่างเงี้ยที่ฝรั่งเศสเขาจะเริ่มต้นต่อกันที่ 2,500 บาทขึ้นไป แต่ต่อกับน้ำมนต์ 1,850 บาท ใครมาที่เมืองมองเปลีเย่ภาคใต้ของฝรั่งเศส อยากมาเสริมสวย ติดต่อได้ที่ Facebook ชมัยพร นามวงศ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แก้วนะคะ มาอยู่ฝรั่งเศส ตอนนี้ทำงานอะไรคะ
บริการหาคู่แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์Madam's Secret ลิป matte จุบไม่หลุดแล้วก็มูดโฟมดูแลจุดซ่อนเร้นค่ะ
อยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีละ
โอ้โหไปไปมามาอยู่ที่นี่ประมาณ6เดือนบ้างอยู่ที่ไทย5เดือน6เดือนบินไปบินมาก็ประมาณ5ปีมั้ง
แล้วตอนเนี้ยที่ทำงานที่ฝรั่งเศสเนี่ยรายได้ดีไหม
หลักแสนเพราะว่าอ้าวก็เจ้าของแบรนด์ใช่ไหมผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็ดูแลหาคู่
ว้าย เออ
private งานนี่คือ24ชั่วโมงนะคะคือตอบลูกค้าตลอด
เออ จริง
จะกินจะขี้จะเยี่ยวเนี่ยนึกออกไหมเราใกล้ชิดตลอดไง
จริง พี่แก้วทำอะไรคะ
ตอบแชทลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ
จริงหรือเปล่าไหนดูสิ
ก็มีแต่สาวๆเห็นไหมนี่คู่นี้ก็แต่งงานนะคะเนี่ย
อื
หนุ่มสวิตเซอร์แลนด์คุณหมอสวิตเซอร์แลนด์เขาก็จะแบบสวัสดีปีใหม่แวะส่งข่าวจดทะเบียนแล้วนะคะอะไรเงี้ยค่ะ
ม อืม อืม
แล้วก็ขายของด้วยไงเพราะว่าแบรนด์ลิปสติก Madam's Secret นะคะลิป matte หรือมูดโฟมน้องสาวเราก็ต้องรับออเดอร์เองแล้วเราก็ต้องบอกแอดมินที่ไทยอีกทีว่าเนี่ยมีออเดอร์นะส่งเจ้านี้เจ้านี้กี่อันลิปสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตอบเร็ว เราก็ได้ออเดอร์ไวอย่างอันนี้เขาสั่งลิป2แท่งเนาะ2แท่งมีโปรโมชั่นเนี่ยส่งทุกวันวันต่อวันเนี่ยก็แจ้งเลขพัสดุอะค่ะแล้วก็รอรับความสวยแล้วก็วิธีใช้เงี้ยค่ะเขาก็จะขอบคุณเงี้ย
ซึ่งพี่แก้วเนี่ยเขาก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายค่ะ ราคาแท่งละ 159 บาท ส่งฟรี และถ้าซื้อแท่งที่ 2 แท่งที่ 2 จะราคา 129 บาท แท่งที่ 3 ก็ 129 บาทนะ แต่ว่าแท่งแรกนี้เท่าไหร่คะนักเรียน 159 บาทเด้อ ส่งฟรีทุกกรณีนะจ๊ะ
ถ้าเห็นนางตอบช้าน่ะ คือนางหลับอยู่ คือเวลาที่ไทยกับฝรั่งเศสมันไม่เหมือนกันไง
<laughs> ใช่ใช่
ในขณะที่คุณตื่น พวกเรากำลังหลับ
หลับหรือว่าตายไงค่ะ
<laughs>
ถ้าเกินชั่วโมงเนี่ยผิดปกติแล้วแบบ
ตายละ <laughs> ตอนอยู่ที่ไทยทำงานอะไร
ตายแล้วถ้าในเวลาปกติแบบ พยาบาล
No จริงเหรอ
<laughs> ทำไมหน้าตาฉันไม่ให้พยาบาลล่ะ
ไม่ก็มันตรงกันข้ามไงแบบมาอยู่ฝรั่งเศสกันมาเป็นแบบนักธุรกิจเป็น business girl
ชีวิตเราก็ต้อง มีการเปลี่ยนแปลงนะหาแฟนได้ใช่ไหมคะหาแฟนฝรั่งได้ก็ลาออกเนาะแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศ
แต่ยังล้างจานอยู่ไหม อยู่บ้านล้างจานไหม
ล้างจานสิทำทุกอย่างเหมือนปกติเป็นแม่บ้านปกติดูแลลูกดูแลผัวทำงานบ้านทำกับข้าว
เออ เออ
ไปตอบลูกค้าไปอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> จริงๆจริงๆคือไม่ได้พักเลยไม่มีเวลาแบบนั่งดูทีวีเนี่ย
เออ เอาสิ <laughs> เออเออ อ่า โอเค
เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาตามติดชีวิตพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะ มาดูซิว่าเขามาทำอะไรที่ฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่หน่อยครับ
พี่หน่อยมาจากจังหวัดอะไรคะ
จริงๆแล้วเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดแต่ว่าแม่เนี่ยพาไปเกิดที่จังหวัดพะเยา
เป็นเชียงใหม่โดยกำเนิดแต่แม่พาไปเกิดที่จังหวัดพะเยาแปลว่าอะไร
ใช่แม่เกิดที่พะเยา
<laughs> ไม่ใช่หนูเกิดไหน
เป็นคนพะเยาเป็นหนุ่มพะเยาครับ
อ่าโอเค
แต่ว่าย้ายถิ่นฐานไปอยู่แล้วก็ทำไปเรียนแล้วก็ไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อแล้วพี่หน่อยเนี่ยมาทำอะไรที่ฝรั่งเศส
ก็พี่มาเรียนหนังสือ
อืม
มาเรียนตอนนี้อยู่เรียนระดับปริญญาเอก
อืมเรียนคณะอะไรคะ
อยู่สาขาภูมิศาสตร์และการจัดการเชิงพื้นที่
อืม
คือทำวิจัยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดี๋ยววันนี้พี่หน่อยจะพาไปดูนะคะว่าชีวิตนักเรียนไทยในฝรั่งเศสเป็นยังไงทำอะไร
ได้ แถวนี้ก็จะเป็นห้องพักอาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็นักวิจัยแล้วก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งอยู่ท้ายสุดจะเป็นห้องพักของนักศึกษาระดับปริญญาเอก
ห้องพักแปลว่านอนหลับเหรอ
เป็นห้องทำงาน
อ๋อห้องทำเอาแบบห้องพักคร
ที่นี่ดีอยู่อย่างคือ
ูอ๋อ
เวลาเรามาเรียนหนังสือเนี่ยเขามีห้องทำงานให้เรามีคอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถปริ้นได้แบบไม่อั้น
อืม
รวมในค่าเทอมปีละ 380ยูโร
อ่า 15,000
ปีละจ่ายแค่ครั้งเดียว
ปีละ 15,000
ไม่ได้จ่ายเป็นเทอมจ่ายแค่ปีละครั้ง
อืม
ก็คือในราคานี้สามารถปริ้นเอกสารได้ตามใจชอบปากกาดินสอสมุดฟรี
จริงเหรอ
ใช่ครับชากาแฟน้ำเปล่าฟรี
เออดีเดี๋ยววันนี้ใส่ถุงกลับบ้าน แต่ละห้องมี number อะ พี่เขาหลอกฉันมาโรงแรมหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายแล้ว
นี่คือห้องพักนักศึกษา ระดับปริญญาเอก
เชฟพี่ก็เป็นนักเรียน
มี
ทุน
เป็นทุนแต่เป็นทุนรัฐบาลไทยเป็นของไทยอย่างนักเรียนไทยเราเนี่ยเวลาเราได้ทุนมาเราต้องกลับไปใช้ทุน
อืม
กำหนดใช้ทุนกี่ปีกี่เท่าก็แล้วแต่สถาบันและองค์กรที่เป็นคนให้ทุนมา
เป็นคนอ่า
ใครเรียนไม่จบหรือว่าใครอยู่ที่นี่ต่อก็ต้องชดใช้ทุนเป็นเงิน
อืม ขอถามหน่อยทุนฝรั่งเศสแล้วเราต้องเอาอะไรคืนให้เขาตอบแทนเขา
ทุนฝรั่งเศสเป็นทุนให้เปล่า
อยู่ๆก็แบบฉันอยากจะแจกเธอก็มาเรียนบ้านฉันแล้วเธอก็กลับไปเธอไม่ต้องมาทำงานใช้หนี้ให้ฉัน
ใช่ ใช่ ใช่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 แต่ข้อเสียก็คือว่าอันนี้เปรียบเทียบระหว่างไทยนักเรียนทุนไทยกับนักเรียนทุนฝรั่งเศสเนาะ
เอ้า ค่ะ
ข้อเสียก็คือว่าไม่มีงานรองรับ
อ่า
นักเรียนทุนไทยเราจะมีงานรองรับคือใครได้ทุนมากลับไปมีงานทำแน่นอนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างทุนฝรั่งเศสกับทุนไทย
อืม อ่า อืม
เราก็จะมีโต๊ะเป็นของตัวเอง รกนิดนึง
อ๋อ เห็นภูด่างรู้เลยโต๊ะคนไทย
ครับ นั่นแหละพอดีเรากำลังเขียนบทความซึ่งยังไม่เสร็จ
ก็เลย
ก็เลยจำเป็นต้องมาปั่นงานวันเสาร์
เออ
นะครับ
ไอ้กี้เห็น Facebook แวบๆนะ
เออ ช้านิดนึงเพราะเราเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ
เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะจ๊ะไม่ธรรมดือ
หน้าตาเป็นคือเป็นอย่างนี้
เหมือนหนังสือพิมพ์เลยอะ
ก็เป็นบทความเกี่ยวกับ
เฮ้ยหนูอ่านออกเชียงใหม่
เป็นผลกระทบของโควิด
<laughs>
-19 ต่อแรงงานในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่พอไม่มีการท่องเที่ยวปุ๊บบุคลากรทางการท่องเที่ยวก็ตกงาน
อืม อืม
ทีนี้บทความนี้จะเขียนว่าช่วงที่ตกงานเนี่ยทุกคนหางานทำกันหมดแหละ
อืม
และช่วงที่หางานทำน่ะทุกคนเจอความลำบากอะไร
แล้วที่นี้นี่พี่มาเรียนฝรั่งเศสอะแล้วคนฝรั่งเศสเขาอยากรู้เหรออ่ะพี่พูดจริงๆท่านอย่างตัวหนูนะถ้าสมมติมีคนทำงานวิจัยเรื่องประเทศเปรูโคลัมเบียหนูก็แบบเออฉันไม่อยากรู้ฉันจะไปอยากรู้ทำไมโควิดเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ฉันก็ว่างั้นแหละตรงนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของฝรั่งเศสซึ่งเขาชอบให้มีนักศึกษาต่างชาติเข้ามาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นการเพิ่มวิสัยทัศน์สู่โลกภายนอก
อืม อืมโอเค
เพราะฉะนั้นเขาจะสนใจไม่เฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเขาเขาสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศด้วย
อ่าโอเคโลกก้าวไกลลูกต้องก้าวให้ทัน
ใช่
เหยือกกาแฟ เครื่องชงกาแฟสามเดี๋ยวคนอะไรทำไมมีแว่นตาสามอัน
เก่งไง
ไหนปากกาไม่เห็นมีปากกาเลย
ไม่มีปากกา
มหาลัยเขาอุตส่าห์แจกปากกาฟรีเป็นหนูนี่จะหยิบมาสักกำ แว่นมีสามอันแต่ปากกาไม่มีอันสักอัน
ที่นี่เขาก็จะมีโรงอาหารเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกกับข้าวฝรั่งก็จะจืดมากมื้อละ3ยูโร30ซองจิม
เออ ประมาณ100 120
แต่ว่าจะคือจะแบบ สุดๆอ่ะคือ
<laughs> ดูหน้า
พอแหลกไล่พอแหลกไล่ เราก็เลยจำเป็นต้องมีของเรามีพริกป่นติดตัวมาผสมนิดนึงอะไรเงี้ยไม่งั้น
เออเพื่อความล้ำขนาด
ใช่แต่ด้วยความที่บ้านเราอยู่ไม่ไกลเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะกลับไปทำกับข้าวกินเองที่บ้านเราจะกินกับเพื่อนฝรั่งเป็นครั้งคราวเพื่อไม่ให้แบบดูเป็นการเข้าชวนและเสียน้ำใจเนาะบางครั้งก็ต้องแล้วก็นั่นแหละเราก็ต้องไปกินกับเขาบ้างเดี๋ยวจะว่าเราไม่สังคมไม่ปรับตัวเข้าสู่
อืม เออ
สังคมภายรอบข้าง
บ้านเนี่ยเช่าเองหรือทุนออกหรืออะไรยังไง
อ๋อทุนเนี่ยก็จะครอบคลุมทุกอย่างทั้งค่าใช้จ่ายส่วนตัวประจำเดือน
อืม
ค่า เดินทางไปกลับประเทศไทย
อืม
ตลอดหลักสูตรเราสามารถเบิกได้แค่ตั๋วไปและกลับครั้งเดียวช่วงที่ยังเรียนไม่จบถ้าเรากลับไปเยี่ยมบ้านหรือไปทำธุระอย่างอื่นเนี่ยเราก็ต้องควัก
ไอ้ค่าขนมที่เขาให้มาออกเอง
ตัวนั้นเอาออกเองบริหารจัดการเอง
วีซ่านักเรียนทำงานได้ไหมคะ
วีซ่านักเรียนอนุญาตให้ทำงานได้ครับแต่มันจะมีกำหนดชั่วโมงไว้ว่าไม่เกินพี่ไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมง
อืม เออคือประมาณว่าเขาไม่ให้ทำเยอะแบบเต็มเวลาอะไรอย่างงี้ให้ทำเหมือนเป็นพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ อือฮึ
ตายแล้ว เจอรูปละอ่อน เหยื่อรายต่อไปจะพาทุกท่านไปที่ร้านอาหารไทยค่ะ ชื่อร้านว่าสวัสดี ตั้งอยู่ที่เมืองมองเปลิเย่ภาคใต้ของฝรั่งเศสค่ะ
เป็นร้านข้าวราดแกงค่ะ วันนี้ก็จะมีหมูหวาน แกงเขียวหวาน ปลาราดพริก พะแนงไก่ ราคาจานละ 450 บาทค่ะ
ดา สวัสดีค่ะเชฟหนิงของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่หนิงทำงานอะไรคะ
เป็นแม่ครัว
พี่หนิงทำงานมากี่ปีแล้ว
จะ6 ปีเต็มแล้ว
แล้วพี่หนิงอยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีละ
จะ15 ปีเต็มแล้ว
โอ้ยตายแล้ว happy มาทำงานที่นี่
ทำงานที่นี่ happy
ที่นี่มีเมนูอะไรเด็ด
มีส้มตำก็ได้ต้มยำกุ้งก็ได้ลาบก็ได้
ๆอืม
ผัด
ฝรั่งชอบสั่งอะไร
ส่วนมากก็จะเป็นผัดไทยกับพะแนงไก่
อืมผัดไทยกับพะแนงไก่แล้วของหวานล่ะ
ของหวานก็จะมีขนมหม้อแกงแล้วก็สาคู
อืมขนมหม้อแกง
สาคูนี่ออกดี
เออ
สาคูสาคูเป็นที่หนึ่ง
อืมสาคูน้ำกะทิ
ใช่
เออแอบถามได้ไหมรายได้รวมๆรายได้รวมๆแบบว่ากี่หมื่นบาท
รายได้รวมๆแบบ 1,400 ยูโรนี่มันเท่าไหร่ละ
ตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบ 52,000ปังมากแม่
อืม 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 แต่ว่าค่าภาษีก็เยอะนะคะ
อ่าภาษีก็เยอะ
รายจ่ายเยอะค่ะไหนจะค่าประกันไหนจะค่าบ้านไหนจะค่าน้ำค่าไฟ
รายจ่ายเยอะ
Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้มาถ่ายนะคะวันนี้
ทายซิตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ไหน เตียงลายผ้าถุง ที่นี่คือร้านนวดค่ะ โดยพี่อังคณาเป็นการนวดจับเส้นค่ะ ก่อนนวดหมอนวดก็จะทำการไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ เหลือบหันไปเห็นค้อนค่ะ มีค้อนเล็กค้อนกลางค้อนใหญ่ เขาใช้ทำอะไร ตามมาชมด้วยกันนะคะ
เส้นที่ตึง อืม คนที่เหยียบย่ำผู้อื่นแล้วได้ดี ก็มีแต่หมอนวดนี่แหละค่ะ
ขานี้จะตึงมากกว่าขานี้
โอ้ยแม่ไว้ชีวิตหนูด้วย <laughs> นี่นะคะค้อนมหัศจรรย์ คือปกติเวลานวดอะค่ะ จะเจ็บเจ็บเส้นมันตึงนะคะ แต่ว่าพอเอาค้อนเนี่ยมาเคาะอะมันเหมือนเส้นมันคลายลง แล้วพอกดแล้วเราจะไม่ทรมานเท่าไหร่
เพราะว่าทำให้เลือดวิ่งสะดวก บริหารเส้นเลือดเราให้เลือดหมุนเวียนดี
ค่ะ ตอนนี้พี่อังคณาวินิจฉัยหนูว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ตึงมาก
ไม่เหมือนแต่ก่อนที่มานะคะ
ไม่เหมือนแต่ก่อนที่มา
จับตรงไหนก็โอย ตรงไหนก็กรี๊ด
เพราะว่าแข็งมากเป็นก้อน
แต่ก่อนมานะพี่อังคณาบอก ไม่ออกกำลังกายใช่ไหม รู้ได้ยังไง มันตึงไปหมด มันแข็ง ลูกค้าพี่อังคณาส่วนมากเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนไทยคะ
ส่วนมากจะเป็นฝรั่ง
แล้วเขารู้จักเราได้ยังไงคะ
ก็เข้ามานวดคนหนึ่งแล้วก็เขาพูดปากต่อปาก
ราคานวดชั่วโมงละ 50 ยูโร หรือ 1,850 บาทค่ะ บางคนฟังแล้วอาจจะดุ้งนะ แต่จริงๆแล้วที่ฝรั่งเศสเนี่ย ราคานวดอยู่ที่ชั่วโมงละ 70 ยูโรค่ะ ประมาณ 2,500 บาท แต่เนี่ยเป็นนวดจับเส้นเลยนะคะ ดังนั้นราคานี้ถือว่าคุ้มค่าตามมาตรฐานฝรั่งเศสค่ะ
วันนี้ผักบุ้งขอตัวไปฟินต่อก่อนนะคะ คนไทยอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายนะคะ เลือดนักสู้มันอยู่ในสายเลือดเนาะ คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Sunday morning rain is falling.
ย
Shred some cover, share some skin.